วัสดีค่ะพี่น้อง ไปมาหาเห็ดนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้พากันเข้าโคกเข้าป่ามาหาเห็ดจ้าพี่น้อง ป้าโถพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นั่นพี่น้องเห็นเห็นเห็ดบ่นั่นน่ะป้าโถ นี่ไหมพี่น้องนั่นเห็ดอ่ะ พี่น้อง เห็ด เห็ดออกอีหลีจ้าได้ยินแตน เพิ่นเว้าจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ป้าโถพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องน่ะมีแต่เห็ดจ้ะพี่น้องอืม อืม พุ่นน่ะจะเห็ด เก็บก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคนอื่นสิมาได้ยิน มามามาเก็บเห็ดนำกันจ้า พี่น้องจ้ามาอีกแล้วจ้าพ่ออีกแล้วพี่น้อง นี่ฮะเห็ดละโงกจ้ะ นี่จ้ะ มัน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 บานแล้วจ้ะ เนี่ย แต่ว่ายังแข็งอยู่พี่น้อง นี่มาพออีกแล้วจ้ะนี่พี่น้องนี่ เห็ดละโงกจ้ะ ดอกแบบใหญ่ๆเลยพี่น้อง นะ พออีกแล้วจ้ะดอกใหญ่ๆจ้ะ ไปมาแล้วจ้าไปอันหาเห็ด อยู่โคกมาแล้วจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะ เห็ดปวกจ้ะพี่น้องนี่ มีทั้งเห็ดปวกเห็ดละโงกมีทั้งอันอันอันจุ่มอันอันอันบานจ้ะพี่น้อง เนี่ย ได้หลายอยู่จ้ะ มาเด้อมากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล้างแล้วละจ้ะเห็ดปวกหลังจากที่ไปอันหาเห็ดปวกอยู่โคกมาแล้วก็เลยมาทำกะจ้ะ งามบ่พี่น้องได้หลายหลายนะ ยังเต็มหม้อซึ้งก็ยังอยู่ได้นี่พี่น้องนี่ มันเต็มก้อนจ้ะได้หลายขนาดเลย ไปที่แรกว่าสิบ่ได้หรอก หาไปหาไปคนก็หลายหลายพี่น้อง พี่แต้นไปไปพ่ออยู่สองหมู่พี่น้องก็ญาติกันเอานั่นแหละพี่น้องญาติกันเอา นี่จ้ะ มาเดี๋ยวจะมาทำการแกงแล้วไปกินแกงเห็ดปวกนำกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ